Let the sweet darkness take you.
จะเอ๋หู้กดเฟส กดเฟสกดเฟส เรามากับสายอ่าโดดหนีนะครับ โดดหนี มันเห็นแน่ว่าเราอยู่หนีมันเอาเพื่อนเอาไปแล้ว อ่าเราเอามาเป็น perk light นะครับ แล้วก็ซอยเท้าตัวตัวเท้านะ แล้วก็ อ่าเงียบงันนะครับ แล้วก็เบาสบาย ซึ่งเวลาเราวิ่งแล้วก็โดดมันจะติด perk light เสร็จปุ๊บมันก็จะ รอยขีดข่วนจะหายไปนะครับ แล้วเราเอา เราเอาเงียบงันมาเก็บไว้กดเฟซมันมาแล้วนะเมื่อกี้ เราเอาเงียบงันมาเก็บไว้เผื่อ เผื่อในกรณีที่เราหนีไม่ได้เราก็จะแอบเข้าตู้เร็วๆนะครับ มุมนี้ไม่ดีเลย <laughs> ไปก่อน มันไปแอบดูดใครอยู่ไม่รู้ตอนนี้ เอาติด อันนี้เราเล่นเป็น เราเล่นเป็นตัวผู้หญิงเหรอ เรียกว่าเลือกเป็นตัวผู้ชายครับ โอ้โหแล้วด่านข้าวโพดมองกดเฟซค่อนข้าง ยากนิดนึงอยู่นะ แต่ชุดมันน่าสีดำแหละ โอเค ดูด ดูดเต็มเปี่ยม โปเตโปเฮฟ โปเตโปเฮียเลเวลสิบ กับบ๊อบนะครับ มันมาแล้วเพื่อน อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน เครื่องในบ้านนะ ไปฝั่งนี้ดีกว่า ปั่นด้วย ปั่นด้วย โอเค เรโตเรเรนาโต เฮ้ยปั่นด้วย ปั่นด้วย ปั่นด้วย ไม่มีที่ปั่นก็ถอนเสาเยอะกัน สวย ตัวเต้นปาร์ตี้ อันนี้สามพันห้าครับ
Wow! Hooray!
นี่สามพันห้า ดูที่กล่องมีอะไร ไฟฉายครับ เดี๋ยวเราเอากล่องไปถอนเสาก่อนนะ โอเค ถอนเสานี้อีกทีหนึ่งครับ เราสามารถหาหาแต้มกับเสาได้นะครับ โอเค แล้วเราก็ กลับมา เอาไฟฉายครับ ไป อยู่แถวนี้เหรอ ปั่นเครื่องนี้ดีกว่าครับ สามพันห้า หกพัน เป็นเจ็ดพันแล้วครับ ขอ ขอสักหมื่นได้ไหมล่ะ นี่อ่ะ ไอ้ฟันไม่โดน ฟันไม่โดน เพื่อนก็จุกวนไป โอเค ไป จุกไป สองคนจุกไป เดี๋ยวผมกับแกเบียวจัดให้ เอ้ย แกเบียวอะไรล่ะ ไอ้เรนาโต้จัดให้ เดี๋ยว เอส ทรี กับเรนาโต้จัดให้ เหมือนมัน อืม สเตลไม่แตกเมื่อกี้ เองก็นิ่งเกิน มันยังอยู่แถวๆนี้นะครับ ตกใจหมด again again อุ้ย ไปส่องทันไหมเนี่ย โอ้ไม่ทัน ใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นพี่ชาย แหมแค่โดดผิดฝั่งเองเพื่อน ไม่ไรไม่ไรเราเฟสแรก มองเตียวแตกไป บลูทูธ โอเคออกมาข้างนอกครับสวยเพื่อนสวย สวยไปเลย ช็อตนี้ไปเลย แกเบียลเขาวิ่งออกไหนวะเมื่อกี้ โอเคแกเบียลตรงนู้นนะไป หาเพื่อนก่อน หมดเงียบไปก่อน ออกมาไม่หิว เข้าตู้ทำไมอ่ะ มันอยู่นี่เหรอ ไม่นี่ หรือว่าเข้าตู้หรือว่ามี perk เข้าตู้แล้วหิว หิวหน่อยเพื่อน แกเบี้ยไม่ออกมาหิวอ่ะ กลัวเหรอเพื่อน เอ้าอะไรอ่ะ แล้วจะโดดแรงเพื่อ พี่ชายพี่ชายจะโดดแรงเพื่ออะไรบ๊อบล้มแล้วครับ จุ่มสาม e สปอร์ต โอเคบ๊อบเฟสแรกนะครับ โอ้โหใจเย็นดิ อันนี้จะเข้าตู้แรงทำไมวะ มันไงมันย่องไปแล้วน่า งงดิสเตลกูแตกได้ไงวะ โอเคมีคนนึงไปช่วยแล้วครับเราจะรอซ้ำเครื่องนะ โอ้โหส่องกลับหลัง
Ever wondered what it's all for?
ชิป หาย ละ หายเจ็บแล้วปลอดกำบังวิ่งก่อนครับมันตีเราดอกเดียว เรากิ้งเลย แซมแซมเครื่องนี้ไว้ก่อน โอเคมีคนช่วยลงมาแล้วครับ โอเคล้มเลยปลอดกำบังมันยังไม่หมดไงเพื่อน อ้าวลงช่วยเลย รีบช่วยอย่างวะ ตามมาตามมา ตามมา มาทางนี้เพื่อนทางนี้ ทางนี้เพื่อนทางนี้ โอเคไปเลยคนหนึ่ง อ้าวล้มอีกแล้วอะไรมันอะไรกันครับเนี่ย ผมมันอุ้มเลยครับแกเบี้ยวเฟนไหนวะ พยาบาลมาโอเค ประตูอยู่นู่นเน่าเพื่อนเปิดฝั่งไหน ฝั่งนู้น ชิบหายละหิวก่อนครับ เราจะเปิดอยู่ตรงนี้หรือเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นวะ เปิดดีกว่าปะ โอ้โห โอ้ย ใจจะขาด โอ้โห นึกว่าจะไม่รอด ในบ้า มาดูดอยู่ตรงนี้ โอเคครับผมสำหรับ เอส ทรี อาร์ ผมประมาณนี้ บ๊ายบายครับ